สวัสดีค่ะ
เอาท้ายกล้องบ่
เอาเห็นเห็ดเขางุ่งเขางุ่งเนาะสิเห็ดหยัง
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ้าวเวทสิพาพี่พาน้องมานำเสนอเมนู กุ้งแช่น้ำปลาราดโคตรพริกหกร้อยเม็ดพี่น้องมาเบิ่งกันเลย
เอาคือจังหวะโคตรพริกบาดนะ
พี่ตุนเล่าเก็บมาจากสวนสดๆมาให้เลยมาเบิ่งกันเลยครับว่าพริกบ้าวเวทว่าเกินหกร้อย
อ่าคือ คือคักแท้
เป็นยังไง อืมเบิ่งสดๆเลยพี่น้องเนี่ย โคตรพริกหกร้อยเม็ดโอเคเอามาตำกันพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย
ป้าตะคือเพิ่นลื่นแท้
เบิ้งในโคกว่าไหนเบิ้ง อืม
ป้าเพิ่นลื่นแฮง
หกร้อย อืม
ป้า
เบิ้งทาตำโจะโจะไปเลยเบิ้งทาตำครับปะเนี่ย
มาโอ้ยมักย่องให้พี่น้องจ้ะ
อืมมักยองอืมอืม
โอ้ยจะเด่นเสตาให้ค่ะแม่
อืมตำหนึ่งตำ
เอา เอายังบ่แล้วจะซื้อมาตำหึงกันแล้วก็เดียวซะบัดนี้
เรียบแล้วครับโอ้ ตำยนแหลกหกร้อยเม็ดพี่น้องเลย
โพดโพดออกเนาะป้าที่เขา
อืม
เฮ็ดเพียงอะไรบัดนี้
อืมอืมใกล้ๆรถพี่น้อง อืมเรื่องเผ็ดไว้ใจบอกเผ็ดจะพอพริกนะครับ อืม
โอ้ยเขาทำมาเสียดายพริกแท้เนาะบัดนี้
เอาจะได้จะได้คนกินสังวาเนี่ย
เว้ยคือจังว่าเฮ็ดเป็นตาแสบดากฮะ
เอา นี่ครับ อันนี้ตำกระเทียมน้ำพี่น้องพอดีเบิ้งกระเทียมพร้อม
เพิ่น โอ้ยเนาะ
โอเค
มันคือหน่อยแค่กระเทียมนะ
มันก็มันเหี่ยหมดพี่น้อง
เอาโอ้ยบักพริกบักบักหลาย
<laughs> เอาโอเคครับ
บัดนี้มันยังเกาะ
ปลาแดกแซ่บนัวควายนางทิพย์ สั่นเขย่าเข้าไป
มันยังบัดนี้
ใส่หมดครับ
เอาแม่ที่โท
อืม อืม บักนาวครับ
ของเรา
อืม
เอามื่อนี้เจ้าคือเป็น <laughs> เจ้าดีดติ
มื่อนี้เฮ็ดแบบเก่าๆมันซ้ำซากเปลี่ยนใหม่
เอายันว่าดีด
อืม บ่ครับเดียวไป
อ
ยิงเข้าไปื
ม
ยิงเข้าไป
คนนึกว่าเจ้าดีดชะดอกเห็นจะมาหอดระยองเลย
อืม ยิงเข้าไป โอเคเอาผงชูรสก่อน
อืม มันยังอีกปะนี่
แป้งนัวครับ
ใส่เบิดชะเดอมันแห้งบ่มี อืม
โอเค
เอาน้ำตาลมาใส่
น้ำตาลใส่เข้าไป พอมันล่างได้เนาะสากไปซื้อพี่น้อง โอเคน้ำตาลตัดเข้มนิดหน่อย พอ ข้นมานี่ครับ
อืมฮึ โอ้ยมันจะเป็นรสชาติอะไรล่ะ
โอเคแม่เดี๋ยวบัดสำเร็จรูปจังเพิ่งครับ
ว้าที่โทษพี่น้อง
ของพี่น้องมัน
แม่นเจ้าสิเฮ็ดอันแจ่วบองปลาแดกติ
อืมอันนี้คือคือน้ำพริกที่เราจะราดกุ้งเราครับผม กุ้งเราก็แช่น้ำโซดาไว้อยู่โอเคเดี๋ยวไปดูกุ้งกัน อันนี้ก็
เอากุ้งคือเป็นจังซี่บัดนี้
อันนี้ก็คือกุ้งที่เราแช่น้ำโซดาไว้ครับผมให้มันกรอบเด้งดึงๆกุ้งหนึ่งกิโลครับผม โอเคเราไปจัดเรียงกัน
ปลากุ้งแม่เป็นร้อยพุติ
กุ้งโลหนึ่งครับผม หรือโลโลกลัวทำอะไรบุ
ร้อยพุละกุ้งนะ
อืมเต็มถาดเอาบไดเบิ้งนี่พริกเรา
ปลาปันแจ่วกินกับมะม่วงเถอะเนาะ
ครับผม ใส่ลงไปเลย อืม เบิ้งพี่น้องเบิ้งชัดๆโฟกัสคักๆเลยครับผม อืมอืม
เอ้ย
อืม
ขี้แตกไปพาไปโรงพยาบาลเด้อ
ครั้งแรกที่ว่าเป็นกินเผ็ดที่สุด ไว้มามานั่นมาเลเซียกับมาเลเซียละบัด ที่กินหนูนะครับ
ปลาที่
อืม เอาเต็มเต็มหน้าจอยพอดูแม่สู้มาคักดู
ก่อน
อืม ยังไงพี่น้อง วันนี้เขาก็หาพักหาคักข้างเคียงมาตั้งตัวซัดกันต้นเนาะพี่น้อง เออแค่น้ำโซดาอย่างดี โอเคครับผมสวัสดีครับพี่น้อง
โอเค สวัสดีค่ะนั่งอยู่บนบ้านในบ้าน
เออ แนวแก้ซวงนอนตื่นกลางเว้นมากระจัดเลยพี่น้องแนวแก้ซวงยี่ผักเข้า <laughs> สุดยอด
น้ำมันสีย่อย
ครับมาพี่น้องมา แนวแก้ซวง
กับพักอีหยัง
โอ้ยผักยังเหี่ยวในตู้เย็น เยี่ยมมากแต่กันนะ เป็นไงมัน ปาดตัว
มันเจ็บท้องเด้
อืม
อ
เด้งดึงปาดตัวพี่น้อง ข้าก็ตามแปดสิบเมตรเนี่ย
อันนี้มันหกร้อยเนาะ
อืม อืม แต่ว่าเนื้อกุ้ง แต่ว่าเนื้อกุ้งมันรู้สึกว่ากรอบเด้งดึงแค่น้ำโซดา
มันสดไหม
รส กุ้งโลนึงพี่น้อง มาเด้อพี่น้องไม่กินไฟบ่เป็นนะ
อาบน้ำสระผมเด้อนี่เด้อเล่นทรายมันทรายเต็มหัวเลย
อืมโอ้พี่น้องกัน อืม ยับยากเนาะ สุดยอด เดี๋ยวสองเลย อืม ยับมาสีเลย อืมลอง อืม
มะนาวสดใช่แม่มิ้น
อืมเผ็ดสุดยอดเลยพี่น้อง อืม เนื้อกุ้งหวานมาก บ่เข้าเลยมันน้องน้ำโซดากัดมัน โอ้ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปในเบิ้งคลิปนี้มากินตำกุ้งเสด็จทงน้ำกัน
ตำกุ้งอะไรนะ
ตำกุ้งพริกพริกหกร้อยเม็ดเสด็จทุ่ง อืม
สะเดิดดงวะ
เบิ้งเงียเลย เผ็ดของแท้ อืม แม่ขอกระดาษทิชชู่นะ
อ๋อ
ไป สุดยอดแล้ว เพื่อพี่น้อง เพื่อความบันเทิงเพื่อพี่น้องตลก ยี่น่าต้องกินน้ำนม ลูกสาวไอ้ลูกสาวพอไปไหนมาออกกล้องพี่น้องมั้งเนี่ย
อยู่นี่ละออกไปยังบุญบาย ไล่จับเนี่ย มาอยู่ซื่อ
อ้าถูกพี่น้อง สุดยอด ครับ หางมันหลุด ต้องลูกสาวแจ็คบีมยังข้างหลังมันหรอ
อืมมาหวีผมให้แม่ โอ้ย หวีดีๆเด้ออย่าสุดึงหลายเด้อเจ็บเด้อ
ปลาแดกขวดนึง จมูกแตก
เจ็บแห้ง
เป็นยัง แล้วก็มามาเลเซีย
อะไรอะไร มาขี่คอแม่ทำไม เป็นไง หืม ทำไมคะ
เป็นน้ำสดเลยแหละ อันว่าสดก็อยากจะได้แนวร้องข้อ ก็ว่ามันเสียบแซ่บนี่เป็ดอย่างช่วง แต่นายเพชรในท้องเล็กเด้อพี่น้อง
เอ้ยหวีผมพี่น้องเอ้ยได้สร้างเสริมสวยแล้ว
อืม
หวีผมให้แม่ หวีลูกหวี หวีดีๆมาลูก
โอ้ย นี่ก็ ควมเทิงเลยพี่น้อง
น้ำเลยเนาะ โอ้ยไม่ไหวก็พอเด้อพอเด้อมันลำท้องลำไส้เด้อ
มาปิดกล้องให้แน่ว้าบอยแล้ว อืม อืม อืมอะไรพี่น้องครับบอล สวัสดีครับ ถูกใจกดแชร์นะครับ
บ๊ายบายค่ะ